เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า น้ำหงน้ำ แต่สะออน สะออนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าฝนบ่ทันเซาเด้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอันฝนตกจ้า เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เลยจ้า ว่า โอ้ย มีน้ำแล้วพี่น้อง กว่าจ้า เห็นบ่ เอ้ย มีน้ำแล้วเนาะจ้าเนาะ มีน้ำแล้ว จะเสียปุ๋ยมาหว่านแล้วเนาะจ้าพี่ เกี่ยวแต่หญ้า เอ้ย น้ำแฮงปานใดพุ่นน่ะ โตนโศกเลยจ้าว่า โตนโศกลงบักคัก นี่ล่ะ เขาเอิ้นถืกหรือบ่ถืกดอก อันมันยาวเพียงแอวท่วมหัวเพิ่นนี่พี่น้อง แล้วมากั้นไว้เห็นบ่จ้านี่ ทางอันคอ อ่อนฝนตก พาพี่น้องมาเบิ่งนาก่อนพี่น้องจ้า ว่า แต่ว่าฝนตกบ่ทันเซาเลยเด้จ้านี่ เดี๋ยวก็มาอีก โอ้ น้ำอยู่กลางไฮ่นาพุ่นจ้าพุ่น นี่มันจะ คือบ่เห็นเขาเมือเนาะจ้าเนาะ ฝนตกแฮงแฮง หัวกะสิออกมาพี่น้อง ฝนกะหัวกะสิลิ่นๆ นี่ หัวกะพอเผาลงแน่พี่น้อง แต่ว่าบ่เซาตกดอกจ้า นี่ ยัง แต่ว่าฝนบ่ทันเซาเด้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอันฝนตกจ้า เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เลยจ้า นาอยู่นี่ โอ้ย ฝนมีน้ำตัวแล้วเนาะ แต่ท่านได้ลงท่งอยู่พี่น้อง ฝนตกจ้า เลยบ่พากันลง เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า น้ำหงน้ำ แต่สะออน สะออนเนาะจ้าเนาะ หน่อยพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ย มันก็เหลียวเห็นจ้านี่ ก็ตัดท่อนไว้จะปลูกเนาะ ปลูกนะ เอ้ย ฝนแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง แห้งเป็นแล้งโดน บ่เป็นน้ำเป็นตอนมาเที่ยวนี้แบบแฮงเลยจ้า ตกแต่ตี 3 พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเด้อ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนี่ย ข้อยละว่าอยู่ ฝนตกหนักๆ พ่อบ้านข้อยคือบ่เข้าเมือ แต่ก็บ่ออกมาแล้ว ข้อยหนาวเนาะพี่น้อง เอ้ย ปวดปวดปวด แต่สะออนเนี่ยจ้าพ่อ ตกแต่ตี 3 แถวเดี๋ยวนี้พี่น้อง บ่ทันเซา เดี๋ยวก็แฮง เดี๋ยวก็ค่อยจ้า จ้า แห้งเป็นแล้งโดน บ่เป็นน้ำเป็นตอนมาเที่ยวนี้แบบแฮงเลยจ้า ตกแต่ตี 3 พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเด้อเนาะ เบิ่งแล้วปลูกจ้า <laughs> หญ้าอยู่นาจ้ะ อันมันเป็นหญ้าอิหยัง เพิ่นหญ้าอิหยังกะบุหญ้าเนเปียบ่ หรือหญ้าอิหยัง ว่า โอ้ย มีน้ำแล้วพี่น้อง กว่าจ้า เห็นบ่ เอ้ย มีน้ำแล้วเนาะจ้าเนาะ มีน้ำแล้ว จะเสียปุ๋ยมาหว่านแล้วเนาะจ้าพี่ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นบ่จ้า น้ำหงน้ำ แต่สะออน สะออนเนาะจ้าเนาะ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้เนี่ย ข้อยละว่าอยู่ ฝนตกหนักๆ พ่อบ้านข้อยคือบ่เข้าเมือ แล้วก็บ่ออกมาแล้วข่อยหนาวเนาะพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ทันเซาเด้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอันฝนตกจ้าเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เลยจ้า แห้งเป็นแรงโดน ก็เป็นน้ำเป็นตอนมาเที่ยวนี่แบบแห้งเลยจ้า ตกที่ตี 3พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเด้อแต่ว่าฝนบ่ทันเซาเด้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอันฝนตกจ้าเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เลยจ้า แห้งเป็นแรงโดน ก็เป็นน้ำเป็นตอนมาเที่ยวนี่แบบแห้งเลยจ้า ตกที่ตี 3พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเด้อ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นมันจะน้ำหงน้ำแต่สะอ่อน สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นมันจะน้ำหงน้ำแต่สะอ่อน สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เกี่ยวแต่หญ้า เอ้ยน้ำแห้งปานใดพุ่นน่ะโตนโศกเลยจ้ะว่า โตนโศกลงบักคัก เพราะว่ากะสิออกมาพี่น้องฝนก็ฮอกกะสิลิ่นๆนี่ฮอกกะอัน ฮอกกะพอเผาลงแน่พี่น้องแต่ว่าบ่เซาตกดอกจ้ะ นี่ ยัง อ่อนฝนตก พาพี่น้องมาเบิ่งหน้าก่อนเพราะว่ากะสิออกมาพี่น้องฝนก็ฮอกกะสิลิ่นๆนี่ฮอกกะอัน ฮอกกะพอเผาลงแน่พี่น้องแต่ว่าบ่เซาตกดอกจ้ะ นี่ ยัง พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อน้ำหงจ้ะน้ำหง จะแห้งเป็นแรงโดน ก็เป็นน้ำเป็นตอนมาเที่ยวนี่แบบแห้งเลยจ้ะ ตกที่ตี 3พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนเด้อ เกี่ยวแต่หญ้า เอ้ยน้ำแห้งปานใดพุ่นน่ะโตนโศกเลยจ้ะว่า โตนโศกลงบักคัก หน่อยพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยเขาก็เหลียวเห็นจ้ะนี่ ตัดท่อนเลยถ้าปลูกเนาะ ปลูกเนี่ย ฝนแห้งอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นมันจะน้ำหงน้ำแต่สะอ่อน สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นากันนะ พอน่ะพี่น้องเห็นมันจะน้ำหงน้ำแต่สะอ่อน สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ หาอุ้มไข่แมงดาแล้วพี่น้องบาดนี้ คุณจ้าน้ำ ว่า แห้งได้พี่น้องที่ตี 3หาอุ้มไข่แมงดาแล้วพี่น้องบาดนี้ คุณจ้าน้ำ ว่า แห้งได้พี่น้องที่ตี 3หน่อยพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยเขาก็เหลียวเห็นจ้ะนี่ ตัดท่อนเลยถ้าปลูกเนาะ ปลูกเนี่ย ฝนแห้งอีหลีเด้อพี่น้องว่า นี่ว่าโอ้ยฝนน่ะน้ำนี่พี่น้อง ดีใจอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะตกลงมาแล้ว เอ้ยจิแม่นไหวพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยเขาก็เหลียวเห็นจ้ะนี่ ตัดท่อนเลยจะปลูกเนาะ ปลูกนะ เอ้ยฝนแห้งอีหลีเด้อพี่น้องหน่อยพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยเขาก็เหลียวเห็นจ้ะนี่ ตัดท่อนเลยจะปลูกเนาะ ปลูกนะ เอ้ยฝนแห้งอีหลีเด้อพี่น้อง คอกกระบือข่อยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะเรามาปลูกใหม่พอ <laughs> พอละว่าอยู่ น่าอยู่นี่โอ้ยฝนมีน้ำตัวเราเนาะ แต่ท่านได้ลงทงอยู่พี่น้องฝนตกจะเลยบ่พากันลง โอ้ยอยู่ข้างป่ายางล่มล่มด้วยพี่น้องป่า คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า พาพี่น้องมาชมธรรมชาติหลังฝนตกจ้า ว่า โอ้ยมีน้ำแล้วพี่น้องกว่าจ้าเห็นบ่ เอ้ยมีน้ำแล้วเนาะจ้าเนาะมีน้ำแล้วจะเสียปุ๋ยมาหว่านแล้วเนาะจ้าพี่ ว่า โอ้ยมีน้ำแล้วพี่น้องกว่าจ้าเห็นบ่ เอ้ยมีน้ำแล้วเนาะจ้าเนาะมีน้ำแล้วจะเสียปุ๋ยมาหว่านแล้วเนาะจ้าพี่ เอ้ยกว่าจะสะอ่อนแน่จ้าพ่อ ตกแต่ตี 3แถวเดี๋ยวนี้พี่น้องบ่ทันเช้าเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็ค่อยจ้า จ้าหัวก็สิออกมาพี่น้องฝนก็หัวก็สิลิ่นๆนี่หัวก็ พอเผาลงแน่พี่น้องจะว่างบ่เศร้าตกดอกจ้ะ นี่ ยังหัวก็สิออกมาพี่น้องฝนก็หัวก็สิลิ่นๆนี่หัวก็พอเผาลงแน่พี่น้องจะว่างบ่เศร้าตกดอกจ้ะ นี่ ยังหน่อยพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยหัวก็เหลียวเห็นจ้ะนี่ ตัดท่อนเลยจะปลูกเนาะ ปลูกนะ เอ้ยฝนแห้งอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเบิ่งเด้อน้ำหงจ้ะน้ำหง คอกกระบือข่อยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะเรามาปลูกใหม่พอ <laughs> พอละว่าอยู่ อ่อนฝนตก พาพี่น้องมาเบิ่งหน้าก่อนเนาะ เบิ่งแล้วปลูกจ้ะ <laughs> หญ้าอยู่หน้าจ้ะมันเป็นหญ้าอิหยังเพิ่นหญ้าอิหยังกระบุงหญ้านี่เปียกบ่หรือหญ้าอิหยัง ว่า โอ้ยมีน้ำแล้วพี่น้องกว่าจ้ะเห็นบ่ เอ้ยมีน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะมีน้ำแล้วจะเสียปุ๋ยมาหว่านแล้วเนาะจ้ะพี่หัวก็สิออกมาพี่น้องฝนก็หัวก็สิลิ่นๆนี่หัวก็พอเผาลงแน่พี่น้องจะว่างบ่เศร้าตกดอกจ้ะ นี่ ยัง เกี่ยวแต่หญ้า เอ้ย น้ำแฮงปานใดพุ้นน่ะ โตนโศกเลยจ้าว่า โตนโศกลงบักคัก ว่า นี่ว่า โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำนี่พี่น้อง ดีใจอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ตกลงมาแล้ว เอ้ย จิแม่นน้องจ๋า ว่า แต่ว่าฝนตกบ่ทันเซาเลยเด้จ้า นี่เดี๋ยวก็มาอีก โอ้ น้ำอยู่กลางไฮ่นาพุ้นจ้าพุ้น นี่มันจะ ว่า นี่ว่า โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำนี่พี่น้อง ดีใจอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ตกลงมาแล้ว เอ้ย จิแม่นคอกอัน คอกกระบือข่อยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ เรามาปลูกใหม่ พอ <laughs> พอละว่าอยู่ ปิ้นอยู่ ตกตั้งแต่ตี 3 มันเด้พี่น้อง ว่า พาพี่น้องไปชมเบิ่งฝน เบิ่งน้ำ โอ้ นี่เด้ เราตัดท่อน้องจ๋า ว่า แต่ว่าฝนตกบ่ทันเซาเลยเด้จ้านี่